ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลนาบินหลา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ได้จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เพื่อเป็นศูนย์ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมเพื่อการส่งต่อ พัฒนาศักยภาพเบื้องต้นให้กับผู้พิการ เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ประสานการจัดการเรียนรวม ฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากร เป็นศูนย์วิชาการเพื่อการวิจัยและพัฒนา โดยเปิดให้บริการเตรียมความพร้อม แก่คนพิการทุกประเภท ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ดำเนินงานภายใต้หลักการของการเพิ่มโอกาส ให้คนพิการในเขตพื้นที่บริการ ได้เข้าถึงบริการทางการศึกษา และจัดการศึกษาสำหรับคนพิการได้อย่างมีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์ องค์กรแห่งคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม มีการส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกถึงอัตลักษณ์ มารยาทดีมีน้ำใจ ภายใต้เอกลักษณ์ศูนย์แห่งการเรียนรู้ ปัจจุบันมีการบริหารงานโดย นางสาวปวีณาพิเชษศิลป์ ผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง และนางสาวอังสนามากมูล รองผู้อำนวยการ รูปแบบการให้บริการของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง มี สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง การให้บริการรูปแบบไปกลับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ สอง การให้บริการรูปแบบไปกลับที่หน่วยบริการ และ สาม การให้บริการที่บ้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ได้จัดการศึกษาภายใต้หลักสูตรสถานศึกษา สาม หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรอาชีพ สำหรับเด็กพิการของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม และหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับเด็กพิการรุนแรงของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง จัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ยังได้เพิ่มโอกาสในการให้บริการทางการศึกษา จึงได้จัดตั้งหน่วยบริการจำนวน หก หน่วยขึ้น เพื่อให้บริการทางการศึกษาเด็กพิการในอำเภอต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง หน่วยบริการปะเหลียน ตั้งอยู่ในอาคารศูนย์สิรินธร หมู่หนึ่ง ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน สอง หน่วยบริการท่าพญาย่านตาขาว ตั้งอยู่ภายในวัดท่าพญา หมู่สี่ ตำบลท่าพญา อำเภอปะเหลียน สาม หน่วยบริการกันตัง สถานที่ตั้งภายในโรงเรียนบ้านกันตังใต้ หมู่สอง ตำบลกันตังใต้ อำเภอกันตัง สี่ หน่วยบริการสิเกา ตั้งอยู่ในศูนย์เรียนรู้ชุมชน หมู่หนึ่ง ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา ห้า หน่วยบริการห้วยยอด อยู่ภายในบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด หก หน่วยบริการรัศดา ตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไพร หมู่สอง ตำบลเขาไพร อำเภอรัศดา สำหรับการให้บริการนักเรียนที่บ้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ได้มีการให้บริการในพื้นที่บริการจังหวัดตรังทั้ง สิบ อำเภอ และดำเนินการตามนโยบายโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โดยมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลให้มีเจตคติ มีองค์ความรู้ และทักษะในการดูแลนักเรียนที่บ้าน โดยมีครูคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษา และติดตามพัฒนาการของนักเรียนอย่างใกล้ชิด บทบาทที่สอง พัฒนาและฝึกอบรม ผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่สาม จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุน การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่สี่ จัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ ห้า ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ โดยครอบครัวและชุมชน โดยกระบวนการทางการศึกษา บทบาทที่ หก เป็นศูนย์ข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ บทบาทที่ เจ็ด จัดระบบสนับสนุน การจัดการเรียนรวม และประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัดตรัง บทบาทที่ แปด ภาระหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น การเป็นศูนย์ประสานงานมูลนิธิคุณพุ่ม ในการดำเนินงานสนับสนุนการมอบทุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ให้แก่เด็กพิการจังหวัดตรัง การดำเนินงานศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลตรัง เพื่อให้บริการทางการศึกษา แก่บุคคลที่มีความบกพร่องทางสุขภาพ วัยเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครูบุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติชนะเลิศเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับยอดเยี่ยม รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับดีเด่น ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น รางวัลเกียรติบัตรระดับทอง การคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice สำหรับก้าวต่อไป ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ยังคงมุ่งพัฒนาเด็กพิการทุกคน ให้ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข